ง่วงจังเอ้เพราะเสียงร้องของเจ้าแมวเมื่อคืนฉันนอนไม่ได้เลยโอ้โหนั่งแบบนี้เราแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครทำไมถึงได้เกิดมาขี้เหร่เหมือนกันขนาดนี้นะว่าไงนะว่าแต่ว่าทำไมพี่ฮารียังไม่ลงมาอีกอะแมวแมวนี่นะนี่เมื่อคืนนี้แกใช่ไหมมาพอดีเลยฮ ฉันเองจ้งลังใครบอกให้นายแกล้งจุงเหมียวฮะนี่ก็จ้นี้ทาทําไม่ได้นอนเลยอ่ะฮะทำไมอ่ะพวกแมวร้องกันทั้งคืนเลยผมเองก็หลับๆับตื่นตื่นนะจริงเหรอพี่ไม่เห็นจะได้ยินเลยอย่างฮารีน่ากลนดังสักขนาดนั้นคงจะได้ยินเสียงอย่างอื่นหรอนายพูดว่าไงนะล้อเล่นนะล้อเล่นว่าแต่พักนี้เหมือนจะมีฝูงแมวเยอะขึ้นนะ แค่แถวแถวนี้ก็มีเยอะขึ้นมากเลยล่ะแมวแมวแมวอ๊ะอะไรเนะี่ยฮะกึอกไอ้แมวบ้านี่อย่าพูดไปอีกนะทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะคะทำไมเนี่ยหรอฉันทำอะไรผิดหรือไงไอ้แมวขโมยพวกนั้นเอาแต่ร้องทั้งคืนมาขวนลังคารถฉันอีกต่างหากแต่ไปโยนของแบบนั้นใส่มันช่างเหอะพวกเธอก็อยาเอาข้าวไปให้มันล่ะ คนอื่นเขาจะเดือดร้อนก็เปล่าๆเข้าใจไหม